คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างสองตัวสูตรที่หนึ่งครับนะครับอ่าโดยสถิติเราเริ่มดูตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม หกสอง นะครับ เราดูกันมาทั้งหมด ห้าสิบสามงวดแล้วครับเรามาดูกันนะครับ ห้าสิบสามงวดที่เราดูกันนะ เก็บสถิติกันมา กดติดตามด้วยนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณกันและสถิติกันคร่าวๆ
สิบหกกรกฎาคมหกสามครับที่ออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวห้าสามนะครับเราใช้ในส่วนของหลักหลักสิบล่างนะครับบวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบสี่ศูนย์นี่ดับหกและศูนย์ครับหกและศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับต่อมาหนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณในส่วนของดับหน่วยล่างได้เลขศูนย์กับเลขสี่เลขศูนย์กับเลขสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับต่อมาสิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเก้าเลขสามเลขเก้ากับเลขสามนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างหนึ่งกันยายนหกสามคำนวณในส่วนของเลขดับได้เลขศูนย์กับเลขสี่เลขศูนย์กับเลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับต่อมาหนึ่งสิบหกกันยายนหกสามคำนวณในส่วนของหลักดับหน่วยล่างได้เลขหกกับเลขศูนย์เลขหกกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างหนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณดับในส่วนของหลักหน่วยล่างได้เลขหกกับเลขศูนย์เลขหกกับเลขศูนย์นะครับลองดูนะครับหกกับศูนย์นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับสิบหกตุลาคมหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสี่กับเลขแปดเลขสี่กับเลขแปดนะครับลองดูนะสี่กับแปด สี่กับแปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสาม หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลขห้ากับเลขเก้าเลขห้ากับเลขเก้านะครับลองดู เลขห้ากับเลขเก้านั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสาม คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขห้ากับเลขเก้า เลขห้ากับเลขเก้านะเรามาดูครับห้ากับเก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลขเก้าเลขสาม เลขเก้ากับเลขสามครับเรามาดูนะ เก้ากับสามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาสิบหกธันวาคมหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลข แปดกับเลขสองเลขแปดกับเลขสองนะเรามาดูครับแปดกับสอง แปดกับสอง สักครู่ครับ แปดกับสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขหกเลขสองและเลขหกนะ สองกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข สองกับเลขหกเลขสองกับเลขหกครับลำดูเลขสองกับเลขหก สองกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหก หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขศูนย์กับเลขสี่ เลขศูนย์กับเลขสี่ครับลำดูนะเลขศูนย์กับเลขสี่ เลขศูนย์กับเลขสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสี่กับเลขแปดเลขสี่และเลขแปดครับลำดูนะสี่กับแปด สี่กับแปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข แปดกับเลขสองเลขแปดและเลขสองนะเรามาดูครับ แปดกับสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขหกเลขสองและเลขหกครับเรามาดู สองกับหก สองกับหกไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขหนึ่งกับเลขห้าเลขหนึ่งกับเลขห้าครับเราดู หนึ่งกับห้าหนึ่งกับห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขหกกับเลขศูนย์ เลขหกกับเลขศูนย์ครับเรามาดูนะ หกกับศูนย์ หกกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข สองกับเลขหกเลขสองกับเลขหกนะครับเรามาดูนะครับ สองกับหกนั้น ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขหกเลขสองกับเลขหกครับเรามาดูนะสองกับหก สองกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขห้ากับเลขเก้า เลขห้ากับเลขเก้านั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขหกเลขสองกับเลขหกนะครับเรามาดูนะสองกับหก สองกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสามกับเลขเจ็ด เลขสามและเลขเจ็ดนะครับแบบนี้นะสามกับเจ็ด สามกับเจ็ดนะครับเราดูนะสามกับเจ็ด สามกับเจ็ดนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งอ่าศูนย์อ่าเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองได้ดับแปดและสอง แปดกับสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดใส่เจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ดับเจ็ดและหนึ่งครับ เจ็ดและหนึ่งนะเรามาดูครับเจ็ดและหนึ่ง เจ็ดและหนึ่งนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับสองบวกหนึ่งเป็นสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ดได้ดับสามและเจ็ดครับสามและเจ็ดนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดใส่แปดแปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองได้ดับแปดและสองครับ แปดและสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ได้ดับศูนย์และสี่ครับศูนย์และสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ แปด หลักสิบล่างครับบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามได้สามได้ดับเก้าและสาม เก้าและสามนั้นเรามาดูครับเก้าและสาม หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับออกสามแปดหกสามเจ็ดสองสองตัวล่างสามแปด เลขเก้าเลขสามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ นะครับสามแปดหกสามเจ็ดสองสองตัวล่างสามแปด เราใช้ในส่วนของหลักสิบล่าง คือเลขสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด ได้ดับ สี่และแปด สี่และแปดนะเราก็มาดู สี่และแปดตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดู สี่และแปดเรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างออกเก้าห้า เก้าห้า นะครับ สี่และแปดนั้นไม่พบในหลัก หน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างออกเก้าห้า เราก็มาดู เราใช้ในส่วนของหลักสิบล่างครับคือเลขเก้า หลักสิบล่างคือเลขเก้า เก้า บวกหนึ่งคงที่เป็น สิบใช่ไหมสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสี่คงที่ศูนย์บวกสี่ได้ สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ที่ได้สี่ได้ดับศูนย์และสี่ถูกต้องไหมเลขศูนย์และเลขสี่นะก็นำมาตรวจสอบ นะครับ ต้องใจเย็นนะครับในเวลาคำนวณเลขนะบางทีก็คุณสุ่มตรวจสอบได้เพราะว่า เราคำนวณจริงอยู่แล้วในทุกสูตรของการคำนวณศูนย์และสี่ ศูนย์และสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่าง นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า ห้า เจ็ด เราเช็คในส่วนของหลักสิบล่างคือเลขห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็น ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกเดี๋ยวแป๊บนะครับ ห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสี่หกเจ็ดแปดเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ได้ดับหกและศูนย์ครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับคำนวณได้ เลขดับนะครับหลักหน่วยล่างคือเลขหกกับเลขศูนย์เลขหกกับเลขศูนย์นะหกกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับในงวดต่อมา ในงวดต่อมาหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปดสองเก้าแปดสองเลขหกกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ หลักสิบหลักบวกหนึ่งคงที่ครับ แปดบวกหนึ่งเป็น เก้า ใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่ครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สามครับ ได้เลขดับเก้าและสามครับ เก้าและสาม นะสิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวออกแปดสาม เลขเก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับแต่เลขสามพบนะครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่เล็กน้อยอยู่ตรงนี้แต่ว่าถือว่าส่วนเดินได้นะครับ โอเคเก้าและสามนะครับ เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาเราไปดูสิบหกธันวาคมหกสี่นะครับอันนี้สถิติมันเดินยาวๆมาแล้วนะครับ ว่าผมดูต่อเนื่อง นะครับหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวแปดสามผมดูต่อครับ เราเจอในส่วนของ หลักสิบ ล่างครับคือแปด แปดบวกหนึ่งเป็น แปดบวกหนึ่งครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า อ่าปากกาอยู่แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับ เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามสิบสามอ่าที่เลขสุดเลขเซตเดิมครับ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณหลักหน่วยล่างได้เก้าและสาม เก้าและสามเอาไปดูครับสามสิบธันวาคม หกสี่ออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหกครับ เลขเก้าเลขสามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ นะครับ ต่อมาสามสิบธันวาคมหกสี่ครับแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างสามหกครับสาม บวกหนึ่งคงที่เป็น สามบวกหนึ่งเป็นสี่ใส่สี่ครับ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปดครับ ระดับสี่และแปดครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับ หลักสิบล่างคือเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็น สิบใส่ศูนย์ครับ ระดับเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้ สี่ นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างออกสามศูนย์ครับดับหน่วยล่างเลขเก้ากับเลขแปดเลขเก้ากับเลขแปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ เรามาดูนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างออกสามศูนย์ หลักร้อยคูณสองครับสามหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณสอง สามคูณสองเป็นหก หกบวกเจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเราก็ใส่เลข เลขสาม ตะกูนะครับ สามบวกเก้าคงที่เป็น สิบสองใส่สอง สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ด เลขสามกับเลขสองครับไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับ เรามาดูครับศูนย์เก้าแปดหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสอง ห้า สอง สิบ สิบบวกเจ็ดคงที่เป็น สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดครับใส่เจ็ด เจ็ดบวกเก้าคงที่เป็นสิบหกใส่หกครับ ได้ดับเจ็ดลบหนึ่งมีนาคมครับออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดครับ อ่ะดับหน่วยล่างสุดที่เจ็ดใช่ไหมอ่า ดับหน่วยล่างใช่ไหมครับอันนี้เลขเจ็ดอ่ะเลขเจ็ดสะดุดไปแต่เลขหกเดินได้อยู่ นะครับเรามาดูสิบหกมีนาคมหกห้าครับ สองตัวล่างศูนย์เจ็ดมาออกศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับอ่ะศูนย์เจ็ดเด้งไปแต่ตัวนี้ยังเดินได้อยู่นะครับเรามาดูกันต่อนะครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับเรามาดู หลักร้อยคูณสอง เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เก้า สอง สิบแปด แปดบวกเจ็ดเป็น ใส่ห้า ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ ได้ดับห้าและสี่ต่อมาครับสิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สามนะครับดับหน่วยล่างเลขสามเลขห้ากับเลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับเดินต่อ เห็นไหมครับ เราใช้เพื่อนำเอาไปเทียบนะครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สาม แปดคูณสอง แปด สอง สิบหก แปด สอง สิบหกนะ สิบหกบวกเจ็ดครับสิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามใส่สาม
สามบวกเก้าครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง ได้ดับ สามและสองครับหนึ่งเมษายนครับออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด นะครับเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด สามและสองไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับรันต่อเนื่องนะครับ อ่าคำนวณต่อหก สอง สิบสองเท่ากับหก สอง สิบสองก็คือสองใช่ไหม สองบวกเจ็ดเป็นเก้าใส่เก้าครับ เก้า บวกเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด ได้เลขดับเก้าเลขสิบหกเมษายนครับออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างออกห้าแปดนะครับ เลขเก้าเดินดีอันนี้มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวด นะครับมีสะดุดเล็กน้อยแล้วก็นำเอาไปเทียบกันใช้ในการเทียบนะ อ่ะเรามาดูครับเก้า สอง เก้าคูณสองหลักร้อยคูณสอง เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใส่ ห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ ได้ เลขดับห้าและสี่ครับ อันนี้เป็นสูตรของดับหน่วยล่างสองตัวสูตรที่หนึ่งสถิติห้าสิบสามงวดครับนำเอาไปเทียบกันดู ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ